สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำตัวเครื่อง ตีป่นบดอเนกประสงค์นะฮะตัวนี้ตัวถัง หนา4 มิลนะฮะหนามากครับ ก็ใช้บดพวกหินพวกอะไรได้ฮะก็ ลูกปืน UCP 214ครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งวัสดุมาให้ลองจะเป็น ยางไม้นะครับ ก็เหมือนจะเป็นยางออกมาจากต้นไม้นะฮะก็เบาๆฮะตัวนี้ไม่หนักเท่าไหร่ ตัวนี้ใช้ตะแกรง 0.5 มิลฮะ ลูกค้าต้องการความละเอียดมากๆเลยฮะ ก็ ชิ้นงานก็ลงฝั่งนี้ฮะแล้วก็จะมีประตูเปิดโอเคครับลองได้ครับตัวนี้มิซู 7.5 แรงครับ3เฟส มีตู้ control ฮะ ตัวนี้เพลาใหญ่มากเลยฮะใบตีมันใบเหล็กทนศึก ตัวนี้จะลอง จะเอาวัสดุส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าต้องการวัสดุ ตัว ต้องการความละเอียดสูงมันจะคลุ้งหน่อยนะครับ แต่ถ้าใช้ตะแกรง รูใหญ่ก็ วัสดุจะลงเร็วฮะจะไม่ค่อยมีฝุ่น ลง พอละ
มีเศษใหญ่มาด้วย
เป็นยังไงครับ เหมือนกันไหมเท่ากันไหม
แต่มันมีอันใหญ่มีเศษใหญ่ปนมาด้วย
ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาปนกันนะตรงนี้เหมือนจะ ละเอียด
มันจะอยู่ฝั่งนี้
วันนี้ส่งงาน เครื่องบดหิน T55 นะครับ ตัวนี้ตัวถัง มีความหนาเป็นพิเศษนะครับ ใช้บดหินนะครับ ก็ ใบตีใช้เหล็กทนสึกนะครับ ทุกใบเลยนะครับ เพลามีขนาดใหญ่มากเลยฮะ สังเกตเพลา โอเคครับผม ก็เดี๋ยว จะส่ง ทางหลวงพ่อนะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์ 10 แรงนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟ 220 โวลต์นะครับ เป็น ไฟบ้านนะครับ ก็ มีตู้ control ครับควบคุม ไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นบานทางออกนะฮะทางลงแล้วก็ทางออก ฝั่ง เดียวกันนะครับ ใส่ให้สุด